เอาห้อยเก้าเลยวะ
สวัสดีครับเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนเนาะ ทำอะไรก็ขอมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ปวดกระดูก ดูแลตัวเองดีๆนะครับผมทุกท่าน ก็วันนี้ก็เดี๋ยวไป หา วิธีกินฟรีครับโดยไม่ต้องเสียเงิน อาจจะออกแรงนิดหน่อย เราก็อยู่รอดได้งานเอาตัวรอดครับ เดี๋ยวเราไปดูว่านี้เราจะทำอะไร นะในหมู่บ้านซื้อ ตื่นแต่เช้าครับแต่ต้องตื่นเช้าหน่อย เพราะว่า เดินตามพระครับ เป็นลูกเณรเดินตามพระ เราจะได้ อาหารมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ตามพระเลยครับเดี๋ยวไปทันครับผม นี่ครับอันดับแรกเราต้องตื่นแต่เช้าครับเพื่อมาตามพระไปบิณฑบาตครับ เราก็จะเอา อาหารเอาอะไรไปแยกอยู่ที่วัดครับ เราจะเลือกดูว่าอะไรอร่อยแล้วก็เอาใส่ย่ามครับ เพื่อเอามาทานที่บ้านนะครับไม่งั้นแบ่งปันพระสงฆ์องค์เจ้าด้วยกันได้บุญด้วยกันครับผม ก็เป็นการฟรีอีกอย่างหนึ่งครับ ก็พระเขา ท่านก็มาถึงศาลาแล้วครับ ศาลาฉันข้าวเนาะก็นำบาตรนำอะไรมาวางไว้ เดี๋ยวเราก็จะเอาอาหารไปแยกออกไว้ให้ แม่ออกและแม่ขาวนะภาษาอีสานเขาเรียกเนาะไว้ จัดอาหารใส่ถ้วยใส่ภัตตาหารไว้เพื่อเราจะนำไปประเคนให้หลวงพ่อต่อไปนะครับ อันนี้ก็ได้อาหารมาเยอะหน่อย นี่ครับเทคนิคการเอาตัวรอดเดี๋ยวเราก็จะนะครับเริ่มเอาอาหารใส่ย่ามมาแล้วครับ แหมเลือกเอาสิ่งดีๆเลยครับผมได้บุญครับได้บุญเพื่อนๆอย่าดราม่าครับได้บุญ
ละ10 เม็ด10แคปซูลผู้ใดปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยเฮ็ดนาเขาเก็บผลผลิตต่างๆครับผมพี่น้องเกษตรกรครับอยากจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยพี่น้องเกษตรกรบ้านเราก็ต้องซื้อปุ๋ยมาใส่ครับเอาผลิตภัณฑ์เขียวผ้ารวยของเราไปใส่ได้เลยใส่แล้วก็ต้องซื้อปุ๋ยใส่แล้วแล้วเลยใส่แล้วจบเลยบริษัท
ครับโอ้โหนี่ ทีเด็ด
ได้เลย
แจ่วปลาแดกครับ
จักกี้เลย
อืม ก็นี่เป็นอาหารที่ได้มาจากวัดนะครับ ก็จะมีหมูย่างแล้วเอามาอุ่นนะครับ แล้วก็ปลาทู มีปลาร้าบองนะครับ แล้วก็แกงอ่อม หวายอ่อมไอ บอนใส่ หอยจุ๊บนะครับ ผมเรียกหอยขมนั่นเองเนาะ ก็ ทาน เอาตัวรอดได้อีกแล้วครับ อยู่ได้ไปอีกหนึ่งวันครับ จานตีเนียนกินฟรีนะครับ แต่นี่เป็นสายบุญนะครับ ได้บุญ แล้วมากินสามัคคีรับประทานอาหารร่วมกันครับเพื่อนๆ
พูดแกงออมก็
ออม ใส่บักหอย
เหรอ
มีบักหอย
อ๋อมา
เชิญกินสามัคคีครับ